อ่ะสวัสดีครับชาว Thai virtuoso ครับ
สวัสดีครับ อ่า ก็วันนี้หลายคน
ยังไม่ได้แนะนำตัว
อ่า วันนี้ผมบิ๊กนะครับ
ฮะผมขวัญนะครับ
อ่า จะมาคือหลายคนคงสงสัยว่า ไอ้ของที่กองอยู่นี่คืออะไร
อ่ะเราไม่ได้มาเล่นมายากลกันใช่ไหมครับคุณบิ๊กฮะ
อ่าใช่ เราก็จะมาคุยกันคร่าวๆเกี่ยวกับยางสนซึ่งเราเราก็คงจะไม่ได้รีวิวกันทุกรุ่น
ครับผม
แต่จะแนะนำในเรื่องเบื้องต้น
ฮะ ครับผมเดี๋ยวผมสงสัยนิดนึงว่ายางสนนี่มันมีหน้าที่ไว้ทำอะไรครับคุณบิ๊กฮะ
อ่ายางสนเนี่ยโดยปกติเนี่ยก็ทำให้เหมือนกับ อ่าหางม้าของคันชักเนี่ย อ่าคือพูดง่ายๆก็คือว่าทำให้เกิดความหนืด
อื
ซึ่งทำให้สาย
ม
Violin เนี่ยสามารถสั่นได้จึงเกิดเสียง
อ่ะฮะ
อ่า
ถ้าเกิดเราไม่มียางสนเราเล่นออกมามันจะเป็นยังไงอะครับ
คือถ้ามันไม่มียางสนเนี่ยมันก็จะลื่น หางม้าก็จะลื่นทีนี้มันก็เหมือนกับเราสีแล้วมันไม่มีเสียง
อื ม อ๋อชั้นยางสนนี้เท่าที่ฟังมาเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเป็นสิ่งสำคัญมากๆสำหรับนัก
มันเป็นอย่างนั้นไป
Violin เหมือนกัน
ก็เป็นสิ่งสำคัญคือเป็นสิ่งจำเป็นที่จะเป็นจะต้องใช้
จำเป็นเลยที่ต้องมีคู่กันกับ Violin และโบใช่ไหมครับ
อ่า ครับ
ลักษณะนั้นใช่ไหมครับอ่าฮะแล้วผมชักสงสัยแล้วเนี่ยที่มันต่างกันหน้าตาต่างกันนี้มันต่างกันยังไงบ้างครับ
ใช่ อ่ายางสนเนี่ยโดยทั่วไปในในท้องตลาดเนี่ยมันก็มีค่อนข้างหลายแบบ มีตั้งแต่อ่าระดับอ่าเรามาเริ่มกันที่อันนี้ อันนี้เหมือนกับระดับ beginner หน่อย นะครับ อ่าจริงๆอันนี้ค่อนข้างเหมาะกับเด็ก เพราะว่าเขาจับค่อนข้างง่าย
อืม
อันนี้แล้วก็เวลาถูยางสนเนี่ยเนื่องจากเด็กเนี่ยมือเขายัง control ไม่ดีก็จะจับอันนี้ง่าย
ครับ
แล้วก็เป็นจุกมีจุกล็อกล้อมก็น่าจะ ลดความเสี่ยงในการตกแล้วแตก
อื
นะครับอ่า
ม
ทีนี้ก็จะมีหลากหลายยี่ห้อครับ แล้วแต่สูตรหลากหลายสูตร
ครับ
อันนี้ก็ยี่ห้อที่รู้จักกันดีพีรัสโต
ครับ
ฮะ
ฮะ
ก็มันจะมาในกล่องกระดาษแล้วข้างในก็รองไว้อย่างนี้
ฮะ อ๋อ
เป็นลักษณะอย่างนี้อ่า อันนี้อันนี้
ผมสังสังเกตนิดนึงรูปร่างที่ต่างกันมันต่างกันไหมครับ
เออจริงๆแล้วมันก็จะมีสองรูปร่างหลักๆนะครับ ก็คือมีเป็นสี่เหลี่ยมเขาเรียก
ครับ
box form
อื
กับหรือว่าที่เป็นกลมๆอย่างนี้เขาเรียกว่า
ม
cake form
อืมแต่
ซึ่งจะทำออกมาในสองลักษณะ
แต่ผมรู้สึกน่าน่ากินฮะ ใช่ไหมฮะคุณผู้ชม
อ่าทีนี้หรือเรามาดูกันที่แบบอ่าอันนี้
อ่า
ดูดูมีระดับขึ้นมาอีกนิดนึง
ฮะ
ก็จะมาในกล่องไม้
อ
อ่า
ื
ของกีโยมนะครับ
ม
อันนี้
ครับ
ก็แต่อันนี้เป็นยางสนที่ดีดีมาก อันหนึ่ง
อื
ก็
ม
แต่ผมก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างใช้ยากไปนิดนึง ถ้าถ้าจะย้ายไปย้ายมาเวลากว่าจะเอาออกมา
ครับ
นี่ไว้ที่บ้านน่าจะสะดวกก็จะเป็นลักษณะ cake form เหมือนกัน
อืม อืม
ก็ อ่าอันนี้
อันนี้จะอยู่ในกล่องไม้เหมือนกัน
อันนี้ก็เป็นกล่องไม้แต่ว่าเขาเอาเขาเขาเอาโดยการเอา
อืม
pattern Violin ที่ปกติเวลาเขาทำไม้หน้าเขาจะมี pattern Violin เนี่ย
อืม
มาทำเป็นรูปกล่องยางสนซะ
เรียกว่าเป็นโมเดลซะเลย
อ่าใช่ก็เป็นอย่างนี้
นะครับ สวยงามดีนะฮะ ยังเหลืออีกอันนี้ก็เป็นยางสนด้วยหรือเปล่าครับสองอัน
อันนี้ก็เป็นยางสนฮะอันนี้บางยี่ห้อก็จะมา
อืม
อันนี้ก็
ในถุงผ้า
อ่าของเบอร์ดาเนลอันนี้ก็เห็นนัก
อ่า
Cello ใช้อยู่หลายคนเหมือนกัน
เออยางสนของ Violin และ Cello มันต่างกันไหมครับ
คือจริงๆยางสนเนี่ยมันก็จะมีอย่างที่เคยรีวิวไว้ในเว็บแล้วเนี่ยมันก็จะมีที่เป็นใส ออกใสๆเป็น light rosin กับ dark rosin
ครับ
ทีนี้อันมันจะต่างกันในแง่ของความหนืด
อ
อ่าที่ให้ออกมา
ื
light rosin
มอันไหนหนืดกว่านะครับ
อันที่เป็น dark rosin จะหนืดกว่า
อื
ซึ่งบางครั้งเขาก็ไปใช้อย่างบ้านเรานี่มันร้อนตลอดอยู่แล้ว
ม ครับ
อ่าไม่เหมือนกับเมืองนอกเขามีหน้าร้อนเขามีหน้าหนาว
อ่าเขาเขาเขา
ซึ่งถ้ามันแห้งเขาอาจจะไปใช้ dark rosin ให้มันหนืดกว่า
อ๋อ
อ่ามันจะไม่เหนียวมากแต่ว่าถ้าหน้าร้อนเราบ้านเราแห้งชื้นบางทีก็ไป
ของ
ไปใช้ dark rosin มันก็เหนอะเกินไปแต่จริงๆก็ไม่ได้เป็นกฎเกณฑ์ตายตัวนะฮะเพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเราชอบแบบไหนแล้วก็ถนัดออกมายังไง
ครับ อันนี้คือเป็นความชอบซึ่งต้องลองกันด้วยตัวเองด้วยว่าถนัดแบบไหนใช่ไหมฮะ
ต้องลองครับ
อ่ะเดี๋ยวขอดูว่าสุดท้ายแล้วนะนี่ครับมาในถุงแดง
จากนี้อันนี้ของอเมริกานะครับ
ถุงนี้เขาให้กันตอนตรุษจีนป่ะครับเนี่ย <laughs> มาเป็นซองแดงเลยครับ
แรงก็เป็น light rosin cake form ธรรมดา
อืม
ราคาไม่สูงฮะ
ฮะ ครับ
อ่าอันนี้ก็จะกลุ่มที่มันถูกลงมาหน่อย
แล้วผมสงสัยนิดนึงว่ายางสนอันนึงเนี่ยเราใช้ได้นานแค่ไหนครับคุณบิ๊กครับ
โดยโดยปกติแล้วเนี่ยยางสนเนี่ยจริงๆก็ใช้กันประมาณก็น่าจะมี จริงๆเราก็ใช้กันจนหมดนะฮะแต่ว่า
ฮะ
ก็สองปีสามปีก็แล้วแต่การใช้งานว่าว่าเราจะใช้กันไปเยอะขนาดไหนบางคนปีนึงเขาก็เปลี่ยน
อ๋อ อื
ก็ก็ขึ้นอยู่กับ
ม
แต่ละบุคคลไป
อ๋อแต่เท่าที่ฟังดูก็คืออยู่ได้นานพอสมควรเลย
นานครับนาน
ฮะซื้ออันเดียวก็เรียกว่าอยู่ได้คุ้มกันเลยทีเดียวนะฮะ <laughs> เนาะ
ครับ
ครับ
อ่าทีนี้มันก็จะมีเกร็ดเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับยางสน
ครับ
สมมุติว่าเราซื้อยางสนมาใหม่เนี่ยเราก็จะสังเกตเห็นว่ามันค่อนข้างใส
ฮะ อื
แล้ว
ม
แล้วเวลาที่ที่เราถูกับโบเนี่ยครับ มันจะไม่ค่อยติดมันจะลื่น ทีนี้เราก็มีวิธีแก้ไขนะฮะว่าบางคนก็ฝนไปเป็นชั่วโมงเลยก็ยังไม่ติด
อ๋อคือนั่งฝนกันทั้งวันเลยก็ไม่รู้ว่าทำไมมันไม่ติดสักทีใช่ไหมฮะ
อ่า นั่งฝนกันทั้งวันเลย ก็อ่าไม่รู้ว่าทำไมมันไม่ติดแล้วก็รู้สึกว่ายางสนมันพังหรือเปล่ามันไม่ดีหรือเปล่าหรือหมดอายุหรือเปล่านะฮะจริงๆไม่ใช่นะฮะเพราะว่าเขาเขาทำมาแล้วมันใหม่เนื่องจากมันยังไม่มี
อ๋อ ครับ
ถ้าหางม้าเราเป็นหางม้าที่มันมียางสนอยู่แล้วมันก็อาจจะยังติดง่ายแต่ถ้าเป็นหางม้าที่เพิ่ง
อื ม
rehair มาใหม่หรือว่าเป็นคันชักที่เราเพิ่งซื้อมาใหม่เนี่ย
ครับ ฮะ
มันก็จะต่างกันทีนี้
ครับผม
วิธีแก้ไขเนี่ยก็ง่ายนิดเดียว
ต้องทำยังไงครับคุณบิ๊กครับ
ฮะ ก็เราใช้กุญแจครับกุญแจอ่าสมมุติว่า
เอากุญแจบ้านเราดีๆนี่เองเหมือนที่เราใช้กัน
อ่ากุญแจบ้านเรา ฮะสมมุติว่าเราได้ยางสนสมมุติว่าเป็นอันใหม่นะครับมันอาจจะดูเก่านิดหนึ่งทีนี้เราก็ใช้กุญแจเราเนี่ยขูดลงไปบนนี้
ฮะ ฮะ อื
อ่าขูดขูดให้มันมีมีรอยนิดนึงหรืออะไรอย่างนี้ขูดให้มันแบบมีพื้นผิวที่มันไม่เรียบ
ม
พอหลังจากเราขูดเสร็จแล้วเนี่ย
ครับ
อ่าเราก็สามารถถูเนี่ยทีนี้มันก็จะติดอ่ามันจะติดง่ายละทีนี้เราก็จะติดค่อนข้างง่าย
อื ม ครับ
อ่าประมาณอย่างนี้
อ๋อเรียกว่าถ้าเราถูไม่ติดเมื่อไหร่เราก็หากุญแจมาสักอันหนึ่งแล้วก็ขูดให้ไม่เรียบ
ครับ ครับ ก็เป็นวิธีการแก้ไขง่ายๆฮะแต่ไม่ใช่ว่ายางสนมันพังหรือว่าเราซื้อมาร้านหลอกขายเราหรือเปล่ามันหมดอายุมาหรือเปล่าทำไมถูเท่าไหร่ก็ไม่ติดนะครับ
แบบง่ายๆเนาะ อ่าฮะ อื มฮะ ฮะแต่ผมมีเกร็ดนิดนึงนะครับว่าใช้กุญแจบ้านตัวเองอย่าไปใช้กุญแจบ้านคนอื่นนะ <laughs> โอเค ก็วันนี้
ก็
อ่าก็พูดพูดคุยกันเรื่องเกร็ดเล็กน้อยๆกับยางสนไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวยังไงผมขวัญแล้วก็
บิ๊กนะครับ
มิกนะครับพบกันใหม่เทปหน้านะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ